ที่เธอเห็นไม่มีน้ำตา อย่าเพิ่งคิดว่าไม่เสียใจมันไม่ใช่เลย เธอเองคงไม่เคยรู้ ว่าตัวจริงคือคนละคน และก็ไม่ได้เก่งเหมือนที่ใครเข้าใจ ในอีกมุมก็ยังต้อง
โอ้โหโดนเลยทีเดียวครับ
พี่เต็บครับพี่เต็บ
I love you I love you
ส่งจูบทำไมครับ
I love you
สเปคพี่เต็มนี่เยอะเหมือนกันนะ
แล้ว แสดงว่าพี่เต็บ
ตัวเล็กๆก็เอานะ
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ ไม่เราชื่นชมผลงานเขาน้องเขาสวยสวยวันสวยคืนนะ
น้องกิ่งน่ารักมาก เสียงก็พัฒนาขึ้นเรื่อย
ขอโทษนะครับผลงานเขากับหน้าตาเขามัน
มันก็ต้องมาควบคู่กันสิครับคุณรุตสุภรุตเตชะพตมนันท์ครับ
น่าจะคนละเรื่อง อ๋อ นะฮะ เฮ้ย นามสกุลผมก็พูดผิดเลยพี่
อ๋อโทษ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 
นะฮะ ครับก็ต้องบอกว่าเป็นเพลงใหม่นะครับของน้องกิ่งนะครับต้อง
ๆครับ ใช่
ครับผม
บอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงประกอบละครด้วย
น่าจะ โอ้โหโดนเลย
นะครับละครเรื่องอะไรนะฮะ
ครับผม
คุณสามีกำมะลอที่รักนะครับ
คุณ ใช่
เรื่องนี้ใครเล่นนะพี่
ละครเรื่องนี้คุณโรมรัชตะกับชมพู่อารยาครับ
โอ้ โห
แหมช่อง3ช่อง3ติดตามกันได้
นะครับ ก็อย่าลืมดู
สนุกมากผมชอบ
ครับผม
นะครับ
มากเลย
นะฮะ
ยังไม่ on air ครับผมคุณไปดูจากไหนมาครับ
ผมอ่านเรื่องย่อไง
เหรอครับ
หนังสือพิมพ์เรื่องย่อมาแล้ว
พี่ครับสีข้างกับพี่ครับเจ็บไหมเจ็บไหมฮะ
ไอ้บ้าอะไรจริงๆหนังสือพิมพ์เรื่องย่อมาแล้วผมชอบอ่านก่อน
นะฮะ จริงเหรอ
เหรอจริงเหรอ
คือพระเอกนางเอกเขารักกันไงแต่ว่าพ่อแม่กีดกัน
อ๋อนี่รู้จริง
แล้วให้นางเอกอะ
คือแต่ละถ้าอย่างไรเห็นรักกัน
แต่พ่อแม่กีดกันไม่ให้รักกันพ่อ
พ่อแม่เกลียดกัน
กีดกัน
แม่นางเอกไม่ชอบพระเอกเลย
กีดกัน
ครับ
ส่งนางเอกเข้าไปอยู่ในเมือง
ครับ
ครับ
อะไรเงี้ยแล้วไปเจอไอ้ลูกแบบไฮโซในเมืองจับไปแต่งงานอะไรเงี้ยแล้วพระเอก
คนรวยหน่อย อ๋อ
เห็นรู้เรื่องปุ๊บเจ็บปวดเลยไปฆ่าตัวตายใต้ต้นไม้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ที่สาบานรักกัน
ไอ้นั้นมันแผลเก่าไอ้บ้าแกไปอ่านผิดเรื่องแล้วขวัญเลียม
ผมนึกว่าพี่รู้จริงนะเนี่ยนะอ่ะนะครับพูดถึงเพลงละครนะครับล่าสุดนี้ก็
โอ้ ครับผมฟังมาตั้งนาน
เลียมเหลือทนแล้วนะ
เราก็บอก topic นะบอก
<laughs> พอแล้ว
นะครับพูดถึงหนึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงประกอบละครเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยนะฮะย้ำอีกทีนึงนะครับกับ
ใช่
SMS ของเรานะครับที่จะให้ทุกคนนะส่งมาร่วมสนุกนะครับกับ
ครับผม
topic ของเรานะครับที่บอกว่า
เพลงไหนที่เหมาะเอามาประกอบชีวิตคุณมากที่สุดตอนนี้ครับ
นะครับอย่าลืมนะครับส่งเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวพวกเราจะ เลือกนะครับแล้วก็แจกนะครับนี่เลยนะครับเป็นเสื้อ
เสื้อ GMM Music
แล้วก็ นะครับ
อัลบั้มเพลงร้อนละครแรงชุดที่ 10
ครับ
ครับ
นะ
ผม
ผม
ขอบคุณแกมมี่บิ๊กมากๆที่ส่งมาให้นะครับส่วนตอนนี้มาเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงเจ๋งๆของเราครับ
ถูกต้อง ช่วงอะไรฮะ
นะฮะช่วง
ครับผม
Daily Report ครับ
โอ้โห